เมื่อ เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆแล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมติให้เป็นที่ โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆ ท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ คราวนี้ เราก็มานึกถึงบุญทุกๆบุญ ที่เราทำผ่านมา บุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่ บุญทุกๆชนิด จนกระทั่งบุญล่าสุด ซึ่งเรายังปลื้มไม่หายเลยเนี่ย คือบุญกฐินสามัคคีที่ผ่านมา กับบุญใหม่ที่เรากำลังจะทำอีก คือบุญ ที่เราจะถวาย ภัตตาหาร และเครื่องไทยธรรมเป็นสังฆทาน แด่พระเถรานุเถระทั่วประเทศ สามพัน วัด รวมทุกบุญ ให้มากลั่นจิตกลั่นใจเรา ให้บริสุทธิ์สะอาด บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากนิวรธรรม สิ่งที่เป็นข้าศึก ต่อใจหยุดใจนิ่ง ต่อการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้แปลเปลี่ยนมาเป็นดวงบุญ ที่ใสใส สว่างไสว อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่กลางท้อง ในระดับที่เหนือจาก สะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ เป็นดวงบุญใสๆ ที่สว่างไสว อยู่ในกลางท้องของเรานะลูกนะ แล้วเราก็เอาใจของเราเนี่ยหยุดนิ่งๆอยู่กลางดวงใสๆด้วยใจที่ปลื้มปิติ ในบุญกุศล ที่เราได้กระทำไว้ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้น ทุกบุญที่เราทำเอาไว้นี่แหละ จะเป็นที่พึ่งของเรา ทั้งในปัจจุบัน และก็ในปรโลก ตลอดจนชีวิตในสังสารวัฏ เราทำใจของเราให้ปลื้มในมหาทานบารมี ในศีลที่เราได้รักษา ในภาวนาที่เราได้ฝึกฝนเป็นต้น เป็นดวงบุญใสๆด้วยใจที่แช่มชื่นนะลูกนะ ให้ใจใสๆ เราจะต้องไม่ประมาท ในการดำเนินชีวิต เราจะพบว่า ความตายเนี่ยมันไม่ได้มีนิมิตหมาย อย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ สั่งสอนเอาไว้ มันไม่มีนิมิตหมายเลย ว่าจะไปวันไหนเวลาไหน โดยวิธีการใด ชีวิตในมนุษย์เนี่ยมันสั้นนะ บางคนก็ อยู่ไปไม่ถึงอายุไข เฉลี่ยของมนุษย์ในยุคนี้เนี่ย คือเจ็ดสิบห้าปี บางคนก็เท่าอายุไขคือเจ็ดสิบห้าปี น้อยคนจะ ยิ่งไปกว่านี้ แปดสิบปี แปดสิบกว่าปี เก้าสิบปี ยิ่งร้อยปีหรือร้อยกว่าปีเนี่ยยิ่งหายาก นับคนได้ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิต เราจะต้องให้จิตของเราเนี่ย ตามระลึกนึกถึงบุญให้ได้ ตลอดทุกวันทุกคืนทุกเวลา ทุกอนุวินาที ควบคู่กับการทำมาหากิน ของเราในชีวิตประจำวัน ที่หลวงพ่อให้สโลแกนเอาไว้ว่า เศรษฐกิจกับจิตใจ ต้องไปด้วยกัน เราก็จะต้องทำสองอย่างนี้ควบคู่กันไปนะลุงนะ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจของเราให้พร้อม ที่จะเดินทางไปสู่ปรโลก และก็อย่าไปเข้าใจผิด ว่าการนึกถึงความตาย จะทำให้เราหดหู่ใจเศร้าหมองใจ ต้องเปลี่ยนทัศนคตินี้นะ ใหม่ คิดใหม่ ว่าการระลึกนึกถึงความตายหรือการเจริญมรณานุสตินี้นะ จะทำให้เราเนี่ยไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต จะคิดจะพูดจะทำอะไรเนี่ยมันมีสติ พอมีสติมันก็มีปัญญา เลือกที่จะคิด เลือกที่จะพูด แล้วก็เลือกที่จะทำให้ความคิดคำพูดการกระทำทางกายวาจาใจนี้นะ เป็นทางมาแห่งบุญกุศล ที่จะสั่งสมติดในศูนย์กลางกาย และจะใช้ตอนใกล้จะละโลก ในสงครามศึกชิงภพงบดุลชีวิต แล้วก็ จากโลกนี้ไป ด้วยชัยชนะ ปลอดภัยในชีวิต มีสุคติ เป็นที่ไป และยิ่งเราอธิษฐานใจว่าจะไปอยู่ วงบุญวิเศษหรืออย่างน้อยก็รอบวงบุญวิเศษ ที่ดุสิตบุรีนั่นแหละ ก็จะต้องสั่งสมบุญเอาไว้เยอะๆอธิษฐานจิตเอาไว้ มุ่งให้แน่วแน่ทีเดียว ไปอยู่ใกล้ๆกัน ตรงนั้นละเป็นที่ ที่เราจะ พักกันชั่วคราว ก่อนที่จะลงมาสร้างบารมีใหม่ในเมืองมนุษย์ และบุญนี้ยังติดตามเราไปอีก ในชีวิตของสังสารวัฏ ที่เรามาเกิดในมนุษยโลก จะทำให้เราปิดอบายเปิดประตูสวรรค์ แล้วก็ ยังทำพระนิพพานให้แจ้งได้ด้วย นี่สำคัญนะลูกนะ เพราะฉะนั้นคืนนี้ทำใจให้ใสๆ ให้ปลื้มปิติ ในคุณงามความดีที่เราได้ กระทำผ่านมานะ เล็กบ้าง ปานกลางบ้าง ใหญ่บ้าง เป็นทีทีบ้าง ทีทีบ้าง ให้ปลื้มใจ เป็นดวงบุญใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ ใสเหมือนเพชร หรือยิ่งกว่านั้น ใสเกินใสทีเดียว สว่างไสว อยู่ในกลางกายฐานที่เจ็ดนะลูกนะ ให้ใจมันชุ่มอย่างนี้เลย คืนนี้ก็เช่นเคย ใครเหนื่อย ใครง่วง ใครเพลีย ใครตั้งใจมากเกินไป ทำให้มันตึงมันเครียด แล้วก็ผ่อนด้วยการปล่อยให้มันหลับไป หลับในสมาธิในกลางดวงบุญ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนั่นแหละ สักพักหนึ่ง พอเราสดชื่นมันก็จะตื่นขึ้นมาเอง แล้วเราก็ทำความเพียรต่อ ใครเมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา แล้วก็เริ่มต้นว่ากันใหม่ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในคืนนี้นะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ